นิทานเรื่อง เก่ง กาจ กำแหง ผจญภัยในป่าเวทมนต์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายสามคนชื่อว่า เก่ง กาจ และกำแหง พวกเขาเป็นเพื่อนรักกัน ชอบออกผจญภัยและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันหนึ่ง พวกเขาเดินทางเข้าสู่ป่าลึก ที่ลือกันว่ามีพลังเวทมนต์ซ่อนอยู่ ทันใดนั้น ต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มพูดได้
เด็กๆระวัง แม่มดใจร้ายกำลังหาใครสักคนมาเสกให้กลายเป็นหิน
พวกเขาเจอกับแม่น้ำสายหนึ่ง ไม่มีสะพานข้าม แต่มีเสียงแว่วจากอากาศว่า
จงตอบคำถามให้ถูก แล้วสะพานจะปรากฏ เจ้าจงนับดูว่า ในป่านี้มีต้นไม้กี่ต้น
เก่งทวนคำถามที่ได้ยินว่า ในป่านี้มีต้นไม้กี่ต้นกันนะ แล้วกาจก็ตอบต่อ ไม่มีใครนับได้ แสดงว่ามากเกินนับ สะพานล่องหนก็ปรากฏขึ้นทีละขั้น เมื่อข้ามแม่น้ำมาได้ ป่ากลับกลายเป็นแสงสว่างวาบ เต็มไปด้วยต้นไม้ที่เรืองแสง และผีเสื้อที่มีแสงดาวในปีก แต่แล้วเงาดำขนาดใหญ่ก็ลอยลงมา แม่มดใจร้ายมาถึงแล้ว
ใครกันมาบุกรุกแดนของข้า
กำแหงก้าวออกมาข้างหน้า เราแค่มาหาความรู้ครับ ไม่ได้มารบกวน
<laughs> ถ้ากล้าจริง ลองแก้ปริศนาเวทมนต์ของข้าสิ
เด็กทั้งสามรวมพลังคิดคำตอบ และช่วยกันแก้ปัญหาได้สำเร็จ ป่าเปล่งประกายแสงทอง และแม่มดก็หัวเราะขึ้น
<laughs> ข้าจะไม่ทำร้ายเด็กที่มีน้ำใจและจิตใจที่ดีงาม
แม่มดเปลี่ยนใจมอบถุงวิเศษที่สามารถเรียกแสงแห่งความกล้าหาญ เมื่อเด็กทั้งสามคนร่วมมือกัน เด็กทั้งสามเดินกลับบ้านพร้อมของขวัญอันล้ำค่า และหัวใจที่กล้าหาญมากขึ้น พวกเขารู้ว่าความกล้าและความสามัคคี คือเวทมนต์ที่แท้จริง